สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลายตอนของเรื่องที่เราได้นำเสนอผ่านรายการนี้ในมิติของโควิดโรคระบาดที่กำลังเป็นภัยคุกคามคนในประเทศไทยและสังคมโลกนะครับ มุสลิมคือชนกลุ่มหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการเผชิญปัญหานี้มีสิ่งที่จะต้องป้องกันต้องปรับตัว รายการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้ตระหนักในมิติต่างๆว่าการเผชิญภาวะวิกฤตในช่วงเวลาของ COVID-19 นี้เรามีท่าทีหรือว่ามีสิ่งที่จะต้องปฏิบัติตนปฏิบัติตัวและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไรให้ปลอดภัยและก็ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนา วิทยากรหลายคนนะครับได้นำความรู้ความเข้าใจในมิติต่างๆทั้งในด้านของวิทยาศาสตร์ทั้งในด้านของหลักการศาสนา วันนี้ครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ เรื่องของโรคระบาดครับอิสลามนั้นเป็นศาสนาเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน สิ่งใดก็ตามที่เป็นปัญหาของสังคมสามารถสืบค้นและกลับไปยัง อดีตสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนทูตของพระผู้เป็นเจ้ายุคนั้นก็มีโรคระบาดครับและภาวะที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเป็นอย่างไรหนักขนาดไหนท่านรอซูลุลลอฮ์มีวิธีการจัดการกับโรคระบาดอย่างไร วันนี้เราจะมาศึกษาประวัติศาสตร์เรียนรู้เรื่องนี้กันอย่างลึกซึ้งนะครับกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของจุฬาราชมนตรี ท่านคือท่านอาจารย์อาลีเสือสมิงครับเชิญอาจารย์ได้ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับหลายตอนวิทยากรหลากหลายความรู้ด้านสังคมก็ดีด้านศาสนาหรือว่ามาตรการที่ทางภาครัฐร่วมมือกับทางองค์กรบริหารกิจการศาสนาอิสลามทำให้เราได้รู้ในหลายมุมแต่เรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่คุยกับอาจารย์น่าจะเป็นเรื่องต้นๆที่ต้องทำความเข้าใจว่า
ครับ
โรคระบาดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุคเรา
ครับ
ยุคสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เคยมี
ครับ
การจัดการของท่านรอซูลุลลอฮ์และบรรดาซอฮาบะห์สาวกของท่านจัดการกับวิธีการที่เกิดโรคระบาดอย่างไรบ้างอาจารย์ครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะบะอ์ตุ เรื่องของโรคระบาดนะเป็นเรื่องที่มีมาเรียกว่าคู่กับสังคมมนุษย์เนี่ยหรือว่ามนุษยโลกเนี่ย มาตั้งแต่ยุคก่อนศาสนาอิสลามโดยการประกาศของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือในหลายพันปีก่อน เรียกว่าก่อนหน้าคริสตกาลก็ได้หรือว่าก่อนยุคสมัยของศาสนาอิสลามเนี่ย ก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก ในสมัย ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนั้น ก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดซึ่งในภาษาอาหรับเนี่ยเรียกว่าอัตตออูน นะครับ คำคำนี้มันจะมีคำอยู่สองคำนะคำที่หนึ่งคือคำว่าอัลวะบะ คำว่าอัลวะบะนั้นจะหมายถึงโรคโดยทั่วไป รวมถึง โรคระบาดก็ได้นะครับ ส่วนอัตตออูนเนี่ยก็จะเป็นโรคระบาดที่เวลาเกิดขึ้นแล้วมีคนตายเป็นจำนวนมากจะมี นัยยะที่จำกัดมากกับคำว่าอัลวะบะนะครับ อย่างใน หะดีษเนี่ยที่มีการระบุถึงคำคำนี้เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา หรือว่าหะดีษในกรณีของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮ์ก็จะมีคำว่าอัตตออูนนะครับในหลักการของศาสนานั้นก็ได้ ระบุไว้หลายมิตินะครับเรื่องของโรคนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมา ดังนั้น ความเชื่อของคนมุสลิมเนี่ยก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยการกำหนดลิขิตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพระองค์ก็ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้โรคนี้ก็เป็นสิ่งถูกสร้างเช่นเดียวกัน และพระองค์จะไม่ทรงประทานโรคร้ายลงมายกเว้นว่ามันจะมียารักษาโรค ยกเว้นนะในหะดีษก็จะใช้อยู่สองสำนวนก็คือความตายหนึ่งหรือความชราหนึ่งอันนี้จะไม่มียารักษา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีของโควิดเนี่ยก็ก็วางใจได้นะครับโดยหลักความเชื่อก็คือ อัลลอฮ์ทรงจัดไว้แล้วแหละนะเรื่องของวัคซีนเรื่องของยาที่จะเป็นตัวรักษาเยียวยานะ เพียงแต่ว่ามนุษย์จะต้องเพียรพยายามนะครับอุตสาหะในการที่จะใช้กำลังสติปัญญาของตนในการค้นคว้าในการทดลองในการพิสูจน์นะในการ ให้ได้มาซึ่งยานะครับที่อัลลอฮ์ก็ทรงจัดไว้แล้วเพียงแต่ว่าณเวลานี้มันยังอาจจะไม่ถึงเวลาของมัน
ครับ
นะครับ ข้อต่อมาก็คือว่าโรคระบาดนั้นในความเข้าใจของคนในยุคก่อนอิสลามก็คือมันระบาดด้วยกับตัวของมันเองมันติดต่อด้วยกับตัวของมันเองเหตุนั้นในอิสลามจึงมีหลักคำสอนที่เป็นเหมือนกับ ข้อที่จะไปผูกพันอยู่กับกำหนดลิขิตของพระผู้เป็นเจ้าก็คือ ลาอาดวา ไม่มีการติดต่อหรือโรคติดต่อด้วยกับตัวของมันเอง คือโรคระบาดโรคติดต่อนั้นมีอยู่แต่มันไม่ใช่เป็นไปด้วยกับตัวของมันเองเหมือนกับนักธรรมชาติวิทยาเชื่อหรือบุคคลที่ปฏิเสธพระเจ้าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นเองอะไรอย่างนี้แล้วก็มันแพร่ระบาดไปด้วยตัวของมันเอง
ครับ
ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยกตัวอย่างง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆว่า โรคระบาดที่เกิดขึ้นในปศุสัตว์เช่นฝูงอูฐนะบางคนก็ไม่เข้าใจว่าอูฐตัวนี้ติดมาจากอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะแล้วมันก็เป็นการระบาดด้วยกับตัวของมันเองโดยไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนดสภาวะการของพระผู้เป็นเจ้า ท่านนบีก็บอกตั้งคำถามง่ายๆแล้วตัวแรก
อืม
มันติดมาจากไหน นะก็แสดงว่ามันก็จะต้องมีตัวเริ่มต้น
ครับ
อ่าซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือเป็นโรคเสร็จแล้วมันก็แพร่ระบาดไปตามเหตุปัจจัยที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี้มันก็จะติดต่อ
อืม
นะครับก็ตัวแรกมันเป็นโรคด้วยการกำหนดของอัลลอฮ์
อืม อ๋อครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวแพร่โรคด้วยกับตัวของมันเองไม่ใช่
อยู่ๆแล้วมันเกิดขึ้นเองครับ
ใช่แล้วแล้วถ้าบอกว่ามันแพร่ด้วยกับตัวของมันเองมันแล้วไอ้ตัวที่มันไม่ตายล่ะ
อ่า
อืมมันก็ไม่ใช่เหมือนกับโควิดเนี่ยคนที่ไม่ตายก็มี
ครับ
เยอะแยะคนที่หายก็มีเยอะแยะ
อืม
อ่าถ้ามันเป็นด้วยกับตัวมันเองมันสามารถในการที่จะเอาชีวิตคนได้ด้วยกับตัวของมันเองให้คุณให้โทษด้วยกับตัวของมันเองมันก็คงไม่มีคนรอดหรอก
ครับ
อ่าเพราะมันก็คงไม่แยกแยะว่าคนนั้นคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยลักษณะของมัน
ครับ และที่สำคัญอย่างที่อาจารย์พูดคือว่าหลักความเชื่อของเราต้องเชื่อว่าโรคทุกโรคนั้นนะมันมียารักษา
ครับ
ขึ้นอยู่ว่ามันยังมันยังไม่ถึงเวลาของมันนะตอนนี้
ครับมันก็จะมีกำหนดเวลาของมัน
เขากำลังคิดค้นวัคซีนคิดค้นยากันอยู่เนี่ยนะฮะแต่ยังไงมันต้องมี
ครับ ครับ ครับมันมี
อันนี้คือความเชื่อของเรา
ครับครับผม
ครับทีนี้ประวัติศาสตร์ที่อยากจะให้อาจารย์กรุณาเล่าให้พวกเราได้ได้ได้รับความรู้ตรงนี้ครับว่า มันเกิดโรคในห้วงเวลาใดและท่านรอซูลุลลอฮ์ได้จัดการกับช่วงระยะเวลาที่วิกฤตนั้นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับเอาในแง่ประวัติศาสตร์ก่อนเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีปฏิบัติจะปฏิบัติกันยังไง
ครับ ได้ครับอาจารย์ครับ
นะ ในหนังสืออัลอัซการอัลมุนตะคบะห์มินกะลามิซัยดิลอับรารของอัลอิมามุนนะวะวีเราะฮิมุลลอฮ์ กล่าวไว้ สั้นๆโดยการอ้างอิงจากนักประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นชาวแบกแดดนะ ใน หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กล่าวถึง ตออูนที่เกิดขึ้นในยุคอิสลาม นะ โดยอ้างคำของอบุลฮัสซันอัลมาดาอินีซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับอยู่ในช่วงประมาณคริสตศักราชที่เจ็ดร้อยห้าสิบสองถึงเจ็ดร้อย เอ่อแปดร้อยสามสิบเก้า บอกว่า كانت الطواعين المشهورة العظام في الإسلام خمسة โรคระบาดที่เป็นที่รับรู้กันแล้วก็มีความใหญ่หลวงนะในอิสลามคือในยุคของอิสลามนั้นมีอยู่ห้าครั้งด้วยกัน
อ๋อครับ
อาจจะมีมากกว่านั้นในยุคต่อมาก็คือยุคหลังที่อัลมาดาอินีได้กล่าวอ้าง
ห้าครั้งนี่คือในยุคที่ท่านรอซูลุมีชีวิตอยู่
ตั้งตั้งแต่สมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อ๋อครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
หนึ่งก็คือตออูนชีรุไว
ครับ
นะ ตออูนชีรุไวนี่ เกิดขึ้นที่เมืองมาดาอินอัลมาดาอินนี้เป็นราชธานีของ จักรวรรดิเปอร์เซียในราชวงศ์ซัสนิด นะหรือว่าอัสซาซานียะห์ ราชวงศ์ซัสนิดเนี่ย ใน ยุคที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านมีชีวิตอยู่นั้น นะจักรวรรดิเปอร์เซียก็ยังมีความยิ่งใหญ่แล้วก็ขับเคี่ยวอยู่กับอาณาจักรไบเซนไทน์
ครับ
นะโรมันไบเซนไทน์ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นตรงกับปีที่หกแห่งฮิจเราะห์ศักราช หลังจากนบีได้อพยพสู่นครมะดีนะห์ได้ประมาณหกปี
หกปีเท่านั้นเองครับ
มันก็จะตรงกับคริสตศักราชที่หกร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยช่วงปีที่หกเนี่ยก็คือหลังสมรภูมิอัลอาฮซาบหรือว่าสมรภูมิสัมพันธมิตรหรือสมรภูมิคันคูหรือที่เรียกกันว่าสมรภูมิสนามเพาะ
ครับ
นะที่ข้าศึกเนี่ยได้มาปิดล้อมนครมะดีนะห์ นะช่วงประมาณนั้นน่ะ กับ ก่อนหน้าการพิชิตนครมักกะฮ์ ก็เกิด โรคระบาดครั้งใหญ่ที่จักรวรรดิเปอร์เซีย ในสมัยรัชสมัยของคิสรอหรือว่าคุสโรซึ่งเป็นจักรพรรดิของเปอร์เซียที่มีชื่อว่า ชิรุไว ชิรุไวนี่ ชิงราชสมบัติจากพระบิดาก็คือเอบรูเอบรูวิสเอบรูวิสก็คือเป็นคุสโรที่สองนะจับพระองค์ไปจองจำไปขังเอาไว้ แล้วก็ขึ้นชิงราชบัลลังก์นั่งราชบัลลังก์แล้วก็หลังจากเกิดโรคระบาดนี้ได้ประมาณหกเดือนก็สิ้นพระชนม์
ครับ
นะอันนี้คือเกิดขึ้นในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครั้งต่อมาครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่ ก็เกิดขึ้นใน ปีที่ ห้าสิบนะมีตออูนอัมวาสเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะในช่วงนั้นก็ประมาณ อ่าเอาเอาในสมัยของท่านอุมัรก่อน ก็คือตออูนอัมวาสในสมัยของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเกิดขึ้นที่แคว้นชาม
ครับ
ชามก็คือปาเลสไตน์จอร์แดน เลบานอนนะซีเรีย ดินแดนแถบนี้แหละเรียกว่าแคว้นชามนะมันก็จะมีหัวเมืองใหญ่อยู่หลายหัวเมืองเช่นดามัสกัส นะ เอ่อฮอมส์หรือว่าฮิมส์นะแล้วเมืองนิสรีนเมืองฟิลิสตีนจะมีอยู่สี่ สี่ ห้า หก นะสี่ สี่ สี่หัวเมืองหรือว่าห้าหัวเมือง ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบห้าพัน คน สองหมื่นห้าพัน คน ตออุนอัมวาสเนี่ย คำว่าอัมวาสหรือคำว่าอัมมาวุส
ครับ
อัมวาสอัมมาวุสคำว่าอัมมาวุสเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้อัครสาวกสองคนที่เมืองอัมมาวุสนะนี่นี่คือเมืองที่มีความสำคัญในปาเลสไตน์
ครับ
แล้วใน ดินแดนตรงเนี้ย คืออัมมาวุสหรือว่าอัมวาสเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในปาเลสไตน์ เป็นจุดเริ่มต้นของโรคระบาด
อ๋อครับ
ในสมัยของท่านอุมัรเนี่ยช่วงต้นๆก็ยังยังยังไม่แพร่หลาย จนกระทั่งมันเกิดสมรภูมิ ยารมุก สมรภูมิอัลยารมุกนี้นะไบเซนไทน์นี่พ่ายแพ้ต่อมุสลิมและมุสลิมสามารถพิชิตแคว้นชามได้
ครับ
นะ และ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในราว ฮิจเราะห์ศักราชที่ สิบห้า สิบสี่นี่พิชิตดามัสกัสสิบห้าพิชิต ในสมรภูมิอัลยารมุกก็คือเราจะเห็นได้ว่า มันเป็นช่วงที่มุสลิมเนี่ยแผ่ขยายไปถึงดินแดนแคว้นชามแล้ว
ครับ
แล้วมันเกิดสงคราม และมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ไอการจัดการในสมัยนั้นน่ะบางทีมันก็อาจจะไม่ดีนะก็เวลารู้ว่าสนามรบ แต่จุดเริ่มต้นมาจาก อัมวาสซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ในปาเลสไตน์ใกล้ๆกับเยรูซาเล็มหรือว่าอัลกุดส์
ครับ
นะ ในอัลมุนจิดนี่บอกว่าในปีคริสตศักราชหกร้อยสามสิบเก้า ก็จะเป็นช่วง สมรภูมิยารมุกนะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมุสลิมไปตั้งกองทัพเผชิญหน้ากันอยู่แล้วมีการรบกันหลายครั้งแล้ว มีเสนาธิการใหญ่ก็คือท่านอบูอุบัยดะห์อามิรอิบนุลจัรราห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอามีนฮาดิลอุมมะห์นี่ซึ่งเป็นอัครสาวกคนสำคัญของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็มีท่านยาซีดอิบนุอบีซุฟยานมี แม่ทัพนายกองเนี่ยเป็นจำนวนมาก นะ ตอนนั้นคาลิดอิบนุลวะลีดก็ถูกปลด เพราะว่าท่านอุมัรนี่ขึ้นมาเป็นคอลีฟะห์
ครับ
นะ ทีนี้ใน ตำราอัลหะดีษเนี่ยเขาระบุเอาไว้เกี่ยวกับการออกเดินทางจากนครมะดีนะห์ไปที่แคว้นชามของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ครับ
พร้อมด้วยกับบรรดาซอฮาบะห์ พอไปถึงที่นู่นเนี่ยมันก็มีซอฮาบะห์ที่เป็นแม่ทัพในกองและก็ตาบีอีน เป็นจำนวนมากรอต้อนรับกันอยู่ที่ตำบลซาร์ ซาร์กุนนะ ซึ่งอยู่ที่แคว้นชาม ก็มี ท่านอบูอุบัยดะห์อามิรอิบนุลจัรเราะห์เนี่ยมารอรับอยู่แล้วก็มีการแจ้งข่าวว่าเกิดโรคระบาดเริ่มแพร่และเริ่มกระจายเป็นมุมกว้างและเป็นวงกว้าง ในดินแดนปาเลสไตน์ ก็ปรากฏว่า ท่านอุมัรก็เรียกประชุม บรรดาซอฮาบะห์ซึ่งมีทั้งมุฮาญิรีน รุ่นแรกที่ละหมาดสองกิบละห์ด้วยกันก็คือครั้งหนึ่งเคยละหมาดหน้าไปทางบัยตุลมักดิส
ครับ
แล้วก็ละหมาดกลับมายังอัลกาบะห์อัลมุชารอฟะห์หรือบัยตุลลอฮ์ ซอฮาบะห์ก็เสียงแตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าในเมื่อท่านออกเดินทางมาเพื่อทำกิจธุระเนี่ยก็ควรจะ เดินเดินหน้าต่อไปเพื่อทำธุระให้เสร็จสิ้นนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ท่านพาคนสำคัญสำคัญมาเยอะจะเอาเข้าไปเสี่ยงเนี่ยมันไม่ควร ก็ไม่ได้ความก็ให้แยกย้ายไป ก็เรียกอันซอรมานะอันซอรมาก็เหมือนกับมุฮัจิรีนแตกเป็นสองเสียง
อ๋อครับ
นะเป็นสองฝ่าย เสร็จแล้วก็ให้เรียกบรรดาซอฮาบะห์รุ่นใหม่ๆหลังการพิชิตนครมักกะฮ์ ซึ่งเป็นชาวกุเรชอันนี้เห็นตรงกันหมดว่า ไม่ควรที่จะเดินหน้าเข้าไปในเขตที่เป็นการแพร่ระบาด ให้กลับสู่นครมะดีนะห์ ในระหว่างนั้นก็ปรากฏว่าท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นซอฮาบะห์คนสำคัญอีกเช่นเดียวกันหนึ่งในสิบคนนะที่ได้รับการบอกข่าวสวงสวรรค์ ท่านติดธุระ ไอ้ช่วงเขาประชุมกันมุชาวเราะห์กันเนี่ยไม่อยู่ มาถึงท่านก็บอกว่าที่ฉันเนี่ยมีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าเมื่อใดที่ท่านนั้นได้ยินเรื่องการแพร่ระบาดของอัลตออูน นะ หากพวกท่านทั้งหลายเนี่ย นะอยู่ในดินแดนหนึ่งแล้วมันระบาดในที่หนึ่งก็อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปยังดินแดนนั้นแต่ถ้าหากว่ามันระบาดอยู่ในดินแดนที่พวกท่านทั้งหลายอยู่ใน ดินแดนนั้นก็อย่าออกมา ท่านอุมัรก็ นะขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ได้มีหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายืนยันชัดเจนเป็นการตัดสินชี้ขาดว่าให้กลับ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยฟังประวัติศาสตร์ แล้วทำให้เราได้คิดว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับคนที่ได้ได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลุลลอฮ์หรือว่าห่างจากนั้นมาก็ตามเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มีความคิดเห็นต่างกัน
ครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้นำก็คือต้องกลับไปหาว่าสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ได้บอก ไว้และมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือ ก็เลือกแนวทางนั้นสุดท้ายแล้วคือผู้นำเป็นผู้กำหนดทิศทาง
ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่ได้จากประวัติศาสตร์ตรงนี้เลยนะอาจารย์
ครับ
ครับ
คือส่งเสริมให้ผู้นำได้มุชาวเราะห์ก็คือปรึกษาหารือแต่การตัดสินใจนั้นอยู่ที่ผู้นำไอ้ข้อเสนอความคิดเห็นทั้งหลายเนี่ยไม่อาจที่จะไปกดดันได้
ครับ อืม ครับ
ท่านอุมัรตัดสินใจกลับซึ่งในขณะนั้นท่านยังไม่ได้รับหะดีษจากท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟ
ครับ
เมื่อได้รับหะดีษก็รู้ว่าสิ่งที่ตัดสินใจถูกต้องตามหลักการ
อืมและเป็นที่ที่ยุติปัญหาต่างๆก็ปฏิบัติตามนี้สุดท้ายแล้วคือการไม่เข้าไปในเมืองที่มันมีโรคระบาด
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติตามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยครับเพราะนี่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นที่มาของอัลฮัจรุสซิฮีหรือว่า
ครับ
ควอรันทีน ก็คือการ
อืม กักบริเวณกักตัวครับ
กักตัว หรือว่าด่านกักกันโรคนะของการเดินทางในภาวะปกติ เนี่ยอิสลามพูดมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วมีคำสอนของท่านนบีบอกไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเรื่องของการกักตัวเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องมาตรการแต่มันเป็นเรื่องศาสนา
อืมครับ
เราเราต้องแยกประเด็นให้ชัดเจนว่านี่มันคือศาสนาสำหรับมุสลิมแล้วนี่คือศาสนาการที่คุณได้ยินข่าวแล้วคุณจะเดินเดินทางไป มันมีคำสอนของศาสนากำหนดไว้ว่าควรจะไปหรือไม่ควรไป การที่คุณอยู่ในดินแดนที่มันเกิดการแพร่ระบาดเนี่ยคุณอยู่ในลักษณะที่ซอบิรันมุฮตะซิบันก็คือมีความอดทนอดกลั้น
ครับ
และมุ่งหวังในพลานิสงส์ของพระองค์อัลลอฮ์พร้อมเชื่อมั่นว่า ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้โดนก็คือไม่โดนถ้าอัลลอฮ์จะ กำหนดไว้แล้วยังไงก็ต้องโดน นะโดยที่เขาไม่ออกจากที่นั่นเนี่ย เขาจะได้ผลบุญฟะละฮูอัจรุมิสลิ ฟะละฮูอัจรุมิสลุอัจริชะฮีดเขาจะได้ผลบุญเหมือนกับผลบุญของชะฮีด
อ๋อครับ
เพราะนั้นมันเป็นอานิสงส์อีก ในเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องศาสนาที่มีอานิสงส์ด้วยถ้าเราอยู่แบบด้วยความซอบัรอดทน นะในในที่ที่เกิดโรคระบาดไม่ออกไปไม่ไม่เคลื่อนย้าย นี่เป็นเรื่องศาสนา
อาจารย์พูดตรงนี้ทำให้ภาพมันชัดขึ้นว่าเรื่องมาตรการที่ไม่เข้าไป ตรงจุดที่มีการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องศาสนาแล้วก็ย้อนไปว่าเป็นคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์
ถูกต้อง
อย่าเข้าไป
อย่าเข้าไป
มุสลิมจะเชื่อสิ่งนี้เนี่ยมาก่อนมาตรการที่มีการกำหนดมาที่หลังเสียอีก
ครับ มันมีหลักการของมันอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อครับครับ
คือทุกเหตุการณ์ทุกปรากฏการณ์มันจะมีหลักคำสอนของอิสลามประกบอยู่แล้ว
อืม ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าเราจะเจอหรือไม่เจอเท่านั้นเอง อ่าอย่างท่านอุมัรเนี่ยท่านก็ยังไม่เจอไง
อืม ครับ
นี่นี่มันก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าเออมันก็ไม่ได้หมายความว่าซอฮาบะห์ทั้งหมดจะรู้หะดีษของนบีทั้งหมดอ่าเพราะ คนที่ได้ยินเนี่ยคือท่าน
อับดุลเราะห์มาน
อับดุลเราะห์มานอิบนุอาฟอ่าอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าหะดีษของท่านหญิงอาอิชะห์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปถามถึงต่ออูน
ครับ ครับ
นบีก็บอกว่ามันเป็นพระประสงค์ของพระองค์ในการที่จะลงทันแก่กลุ่มชนที่พระองค์ทรงประสงค์แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงกำหนดให้
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าโรคระบาดเนี้ยใครที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือเราะห์มะห์ก็คือพระเมตตาที่เกิดขึ้นกับผู้ศรัทธา
แสดงว่าวิกฤตโรคระบาดครั้งใดก็ตามเนี่ยมันจะมี
โอกาสอยู่
มันมีทั้งการลงโทษและมันมีทั้งความเมตตา
ครับ ครับ
อ๋อครับ
เรียกว่าชะฮีดอาคิเราะห์ซึ่งในอิสลามนี่กำหนดไว้หลายอย่าง
ครับ
นะชะฮีดอาคิเราะห์เช่นคนที่เสียชีวิตในช่วงเกิดโรคระบาดโดยที่เขามีความซอบัรอดทนอยู่ด้วยกับความมั่นในกอฎอกอดัรคือการลิขิตของอัลลอฮ์นะ สอง หญิงที่เสียชีวิตในขณะช่วงที่มีเลือดนิฟาสก็คือออกลูกแล้วก็เสียชีวิตแม่ตาย
อืม
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือว่าชะฮีดเหมือนกัน
อ๋อครับ
อ่าคนที่จมน้ำตาย คนที่ถูกตึกหรือว่าสิ่งหนักเนี่ยมันทับตึกถล่มทับ
แผ่นดินไหว
อ่า
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่ถูกไฟคลอก
อืม
คนที่ถ่ายท้องจนกระทั่งช็อกเสียชีวิตอ่าคือตายแบบเนี้ยถ้าเป็นคนไทยก็ถือว่าตายตายหาตายโหงตายหา
ครับ
ตายไม่ดีแต่อิสลามบอกไม่ใช่นี่คือเราะห์มะห์นี่คือความเมตตาเพราะคนที่ตายนี่ตายไปในสภาพที่
นี่คือความเมตตา มาชาอัลลอฮ์
ถ้าเขามีความสวัสดิ์อดทนนะอืมก็คือเขาได้อานิสงส์
อืม ครับ
และไม่มีใครอยากตายอย่างนี้ไง
อืม
เหตุถ้าเข้าใจง่ายๆเราถามเอ๊ะมันได้บุญยังไง ก็ถามว่าไปชี้ชี้ถามว่าใครอยากตายแบบโดนไฟคลอกบ้าง ยกมือขึ้น
ไม่มีใครอยาก
คุณคอลิดอยากจะจมน้ำตายไหม แต่ว่าเวลาตายเนี่ยเลือกได้ไหม
ครับ ไม่ได้เลย
ใครเลือกให้ล่ะ
เป็นประสงค์ของอัลลอฮ์
เป็นประสงค์ของอัลลอฮ์เมื่อตายในสภาพนี้อัลลอฮ์ก็ประประทานผลบุญให้ทดแทนให้
ครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอาจารย์ได้กรุณาพูดให้เราชัดเจนมากที่สุดก็คือว่ามุสลิมเราต้องป้องกันตัวเองเป็นประการแรกแต่เมื่อเราป้องกันอย่างสุดความสามารถแล้วกรณีโรคมันมาติด
ครับ ครับ
นะหรือว่าเราได้รับการแพร่เชื้อแล้วเราก็เป็นโรคหรือว่าถึงอายันอัลลอฮ์เรียกกลับไปนี่คือความเมตตา
ครับ
เป็นชะฮีดที่อาจารย์ได้พูดถึง
เป็นเชเหตุคือคือเชเหตุในโลกหน้าคือได้ผลบุญ
อ่าหลายคนอาจจะแบบโอ้แย่แล้วชีวิตนี้รู้สึกว่าความความไม่มีมงคลกับชีวิตมันเกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็มันมันมีอะไรที่ไม่ไม่ดีเกิดขึ้นชีวิตแต่ว่าสำหรับมุสลิมวิธีคิดคือนี่คือความเมตตา
ความเมตตาของอัลลอฮ์และเป็นการถ่ายถอนบาป บาปเล็กๆน้อยๆที่เราได้กระทำมานะการเจ็บไข้ได้ป่วยความเหนื่อยยากลำบากความเศร้าหมองความกลัดกลุ้มทั้งหลายแหล่ถ้าเราทั้งหลายเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะแล้วเราก็ไม่ได้ตีโพยตีพายตีอกชกหัว
อืม ครับ ครับ ครับ
นะไม่ได้กระทำให้เสียกุศล มันจะเป็นการลบล้างสิ่งที่เป็นบาปเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งบางคนเนี่ยป่วยนานหลายปีท้ายที่สุดเขาเสียชีวิตไปในสภาพที่เกลี้ยงซึ่งนบีในเวลาท่านไปเยี่ยมคนไข้เนี่ยสำนวนหนึ่งที่ท่านจะบอกว่าลาบะส ตุฮูรอินชาอัลลอฮ์ลาบะสตุฮูรอินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นอะไรนะตุฮูรอินชาอัลลอฮ์สะอาดหมดจด
อืม
เกลี้ยงเกลานะ อินชาอัลลอฮ์
ครับความเจ็บป่วยนี่มันมาขัดเกลา
อ่า ครับ
ความผิดบาป
อ่าบาปนี่ก็คือมันก็ถูกลบล้างไป
อืม
เรื่อยๆบาปเล็กๆที่เราได้กระทำมา
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อืมแล้วก็เรื่องของเอ่อระมัดระวัง
นะครับ ฮะ
นะการป้องกันไว้ดีกว่าแก้อัล
อ่า
อัลวิกายะค็อยรุมินัลอิลาจข้อนี้ก็อิสลามเน้นหนัก
ครับ
ข้อต่อมาก็คืออัตตดาวีก็คือการเยียวยารักษา
อืมต้องเยียวยารักษานะไม่ใช่ปล่อย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย
อืม
วันนี้ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับบทเรียนจากประวัติศาสตร์นี้คงจะนำท่านผู้ชมได้เข้าสู่ตอนต่อๆไปของรายการของเราซึ่งจะมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันทั้งมาตรการปัจจุบันวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไรเกี่ยวเรื่องการจัดการโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ได้ตอบแทนความดีงามกับอาจารย์นะครับที่ได้กรุณามาให้ความรู้ให้ข้อมูลที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ จากประเด็นเรื่องของโควิดกับวิทยากรท่านอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์